อีหยังวะกันเป็นแถบอีหยังวะกันอย่างทั่วหน้านะครับกับน้องปิงตี้ SP ตัวละครดีกรีสายค้อนตัวใหม่ damage แรงจ๋าๆในตอนเล่นแหวนธรรมดาเล่นแหวน 8 กับเบาลงโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาลองคุยทฤษฎีต่างๆที่มันน่าจะเป็นไปได้กับ WineNight Gamer Let's go ครับ อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนมาจากช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม กับน้องแมงป่องปิงตี้ของเรานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสายค้อนที่ damage จี๊ดจ๊าดจนถังซานถึงขั้นกุมขมับนะแต่ว่าก็อย่างที่ว่ามันบริบทหน้าที่การเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับปิงตี้ stack damage ไปมันดูแบบเวอร์วังอลังการมากแต่ถ้าเป็นการทำ damage สุดขีดหรือว่าการที่ต้องการตีจบ turn ในจำนวน turn ที่น้อยถังซานก็ยังดูดีมากกว่านะครับ แต่สิ่งที่เราได้เจอปัญหาเลยคือทางหน้าของตัวละครปิงตี้นะครับการเล่นแหวน 8 กับการเล่นแหวนไม่ 8 เนี่ยผลลัพธ์ ไม่เปิด 8 damage กับดียิ่งกว่านะครับซึ่งหลายคนเล่นก็น่าจะได้เจอแบบนั้นมาแล้วแล้วก็ต้องคุมกันมาว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง damage ก่อนแล้วจะมาพูดถึงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่นเป็น damage แบบแหวนสาย 1-1 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแหวน 8 จารย์เปิดแหวน 9 ไปด้วยเลยนะก็คือทุกอย่างเนี่ย option จารย์เปิดครบหมดแล้วนะครับตัวแหวน 8 นะครับทักษะวิญญาณเนี่ยตีแรงทุกๆ1 layer ของความเย็นหรือรูปน้ำแข็งบนฝั่งศัตรูนะครับหรือว่าที่อยู่บนสนามรบเนี่ย damage เพิ่มขึ้น 20% ที่เป็น damage ท้ายสุด แล้วก็อันนี้เพื่อนร่วมทีมสามารถเก็บได้ด้วยน้ำแข็งอะถ้าน้ำแข็งเต็มทั้งทีมทุกตัวละครมี 40 ทั้งทีมทั้งฝั่งตรงข้ามและฝั่งเราบนสนามมันจะมีน้ำแข็งเกาะจอครับง่ายๆเราต้องทำไงก็ได้ให้น้ำแข็งเกาะจอให้เร็วที่สุดช่วงนั้น damage มันจะจี๊ดจ๊าดที่สุดนะครับ โดย skill นี้เนี่ยสำหรับทุกหนึ่งครั้งที่ใช้เนี่ยค่าความแรงทักษะนี้แรงเพิ่มขึ้น 100% จากค่าดั้งเดิมนะครับสูงสุดที่ 20 stack แล้วก็การใช้ทักษะนี้ 1 ครั้งในแต่ละ turn เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกัดกร่อนน้ำแข็งนะครับแต่ละกัดกร่อนน้ำแข็งเนี่ยจะเพิ่ม damage ท้ายสุดจาก skill โจมตีครั้งถัดไปเนี่ย 500% ก็ถือดูตัวเลขไปแล้วเนี่ยดูเยอะนะครับดูเยอะมากๆเลยแล้วก็ทำขุมวิญญาณขั้น 6 นะครับถ้าใครไม่มีขุมวิญญาณขั้น 6 เนี่ยจะไม่มีฐานะของเขตแดนนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับเขาให้ธงแดงธงฟ้ามาเปิดพยายามอัดจนได้ ที่เป็นแบบจิตขั้น 6 อย่างต่ำอย่างน้อยในการเล่นฉบับแหวน 8 ไม่งั้นไม่ต้องเปิดดีกว่าครับ เราไม่มีเขตแดน อันนี้เนี่ยทักษะวิญญาณเราใช้เกรดลดลง 2 หน่วยในเริ่มการต่อสู้นะครับ แล้วก็จะเปิดเขตแดนอย่างถาวรเหมือนเดิมจะเหมือนกับแหวนปกติเลยศัตรูที่อยู่ในสถานะหนาวจัดจะได้รับ damage ท้ายสุดจาก skill ของทักษะวิญญาณที่ 8 ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีก 500% นะครับ เมื่ออยู่ในน้ำแข็งเกาะนะครับน้ำแข็งเกาะจอศัตรูจะได้รับ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นอีก 800% น้ำแข็งเกาะไม่แน่ใจว่า เป็นใน PP หรือเปล่านะ มันน่าจะแบ่งแยกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็ดู damage ขึ้นมาถือว่าโอเคนะ ไม่ใช่เป็น stack ที่จ๋าๆอะไร แต่เป็น damage ที่ตายตัวแต่ดูเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวแหวน 8 แล้วก็ทักษะวิญญาณที่ 9 ครับ อันนี้เนี่ยสำหรับตัวทักษะเราสร้างความเสียหายเนี่ยสำหรับความเย็น 1 ชั้นนะครับ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้น 25% สูงสุด 1,000% ดังนั้นไปใช้ตอนท้ายๆครับ ใช้ตอนที่น้ำแข็งเกาะจอแล้วค่อยใช้ก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย layer เต็มแล้วน้ำแข็งเต็มแล้ว มันก็จะได้ damage ที่ดีมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็สำหรับตัวทักษะวิญญาณที่ 9 นะปลดจิตหมดแล้วปลดเอาสาตาวุธนะครับ อันนี้ทุกน้ำแข็ง 5 ชั้นศัตรูได้รับความมุ่งมั่น damage ลดลงทำให้ damage ท้ายสุดของเราเพิ่มขึ้น 50% อย่างถาวร ก็ถือว่าได้ buff damage เนี่ยเกือบทุกอย่างเลยนะ stack ของเขาเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ จะไม่ได้มีแขนฟิวชั่นนะ อันนี้เดี๋ยวลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไง อันนี้เนี่ยจารจะตีไม่ถึงขั้นให้มันตายนะครับ ก็ จะเล่นใน step ปกติที่เคยเล่นนะ อันนี้จะไม่ได้ปรับ speed เรื่องตัวเซนต้าดิวขึ้นมาแต่ก็ไม่น่าเป็นไรครับ จะตีถึงขั้นประมาณเลือดเหลือ 10% อะไรเงี้ย เพราะจะได้ไม่บันทึก damage กับรอบการตีปัจจุบัน อันนี้ปิงตี้ก็ไม่มีอะไรครับ หน้าที่ของเขาคือทำ stack damage เท่านั้นเอง auto 1ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ติดปัญหาอะไร อันนี้ก็มา เปิด8เปิด9ครับ เปิด9ตามลำดับเหมือนเดิมของจารนะครับ จารจะใช้ลำดับ step เหมือนเดิม โอเค ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ทีมปิงตี้เป็นทีมที่เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าตัวละครปิงตี้ไม่ได้เป็นตัวที่ต้องมาสลับ skill หรือว่าอะไรมากมาย อย่าลืมตีปกติ1ครั้งจะตีปกติ1ครั้งในช่วงที่ ทุกอย่างเริ่มลงล็อกแล้วนะแล้วค่อยแวะมาตีปกติ เพื่อช่วงต้นจะได้ดึงเกจของตัว ออ <coughs> สการ์นะครับ จะได้ไม่ติดปัญหาเรื่องดึงเกจออสการ์ช่วงต้น turn เรียบร้อยครับ damage นี่ถือว่าดีมากๆนะ damage มันดีมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดแบบ เป็นแหวน8นะ เพราะว่าปัญหาของเราคือเรื่องของแหวน9ครับ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาของเราคือการเล่นแหวนปกตินะที่ damage มันดูแบบ จี๊ดจ๊าดกว่าเฉยเลยนะ นี่ก็เปิด แหวน9ตามลำดับที่มีอยู่ไปนะครับ จนมาถึงช่วงท้ายนะครับ จะสังเกตว่าน้ำแข็งเกาะจอเรียบร้อย อันนี้คือทุกอย่างน้ำแข็ง stack ทั้งฝั่งเราฝั่งเขาเต็มเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดแหวน9นะครับ จริงๆการแปะต้นไม้เนี่ยแปะช้าๆไว้ดีสุดนะครับ กับตัวปิงตี้เองนะ เพราะว่าการแปะแหวนช้าๆเนี่ยทำให้ระเบิดการเก็บ stack ในช่วงท้ายๆเนี่ยมันได้ damage ที่ดีกว่า แต่ว่าจารย์จะระเบิดแบบทั่วไปไปเลยนะครับ ที่แต่ละคนเล่นบางทีแปะเร็ว แต่กับปิงตี้จารย์แนะนำทุกคนแปะช้าจริงๆ เพราะว่ามันให้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านะครับ Damage ของเราตอนนี้มา KP7 แล้วครับ อันนี้เป็นเพราะว่าจารย์ระเบิดเร็วนะ จารย์ไม่ได้มากำหนด control การระเบิดนะครับ มันก็เลยแบบระเบิดเร็วหน่อย ซึ่งปกติมันช้ากว่านี้เยอะนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเปิดดู 5 แล้ว เดี๋ยวเกือบเหลือประมาณ 20% เดี๋ยวเราจะระบุ damage ไปเลย รอบหน้าให้อินแปะไปเลยก็ได้ครับ เหลือประมาณ 20% กำลังดี แต่แค่ดู damage ของค่า diff การระเบิดของตัวซาลาเปาทั้งหมดทั้งมวลในช่วงต้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะให้ดู ตอนนี้ damage มาที่ 250,000 300,000 KP7 แล้วครับ ช่วงท้ายๆนี่ stack ทุกอย่างเต็มมันคือช่วงแก่การแปะระเบิดครับ อ่ะ ได้ 3,000 MP7 นะครับ อ่ะ อันนี้คือ 3,000 MP7 ของตัวแหวน 8 แหวน 9 ฮะมันก็ดูเยอะนะ มันก็ดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเล่นเป็นแหวนแบบปกตินะครับ โดยปิดแหวน 8 แหวน 9 ไปเลย แล้วก็จานจะไม่มี แหวนสำรองที่หลอมเอาไว้เยอะอาจารย์ แต่ว่าจารย์คิดว่าจารย์จะหลอมได้ นะครับ อันนี้จานแปะไป เดี๋ยวค่อย ในกรณีที่มีไอ้นั่นมาเดี๋ยวค่อยหลอมคืนทีละวงก็ได้ครับอ่ะจานแปลงเป็นเทพให้ไปเลยแล้วกัน มันจะได้เห็นแบบ ความแตกต่าง อาจจะเห็นว่า เอ้ย จานแบบมันสีมันมีไม่ครบอ่ะ เดี๋ยวมันจะดูแบบแปลกๆแจกแยกนะครับ เพราะช่วงนี้ แหวนพวกนี้เราน่าจะไม่ใช้อะไรแล้ว เพราะสายคอนเพิ่งมานะ อีกทีเคยน่าจะเจอปูกระบี่เลยนะครับ อันนี้เราก็ทำให้หมดไปเลย ก็คือแหวนสายเสือคือแหวนสายเก็บ stack นะ แล้วเดี๋ยวเราดู damage กันเสร็จตอนท้าย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทฤษฎีนะครับ ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้กันได้ว่า damage มัน กลายเป็นดู diff กันเหลือเกินนะ ทั้งที่ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไปได้นะครับสำหรับแหวน8อ่ะ อันนี้ก็เป็นแหวน4ล้วนนะครับ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ปรับอะไรนะ เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ กลับไปหามอนตัวใหม่ตีเอา รอมอนเกิดพอดี 30 วิกำลังสวย การตีแหวน4จานเคยทำลงช่องไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าปิงตี้มันจะมีทางด้านของ trigger ที่เป็นตัวเขตแดนอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเปิดเขตแดนซ้ำครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดเขตแดนซ้ำเลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยจานจะใช้ skill ปิงตี้ไปเลย เพื่อ ทำให้ตัวเกตออสการ์ถูกดึงและทำให้หลอดส้มมันแปะเป๊ะๆง่ายๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละทีมมันจะไม่เหมือนกันนะครับลองเล่นของตัวเองในเรื่องลำดับ speed กับลำดับการออกจังหวะของทีมดีๆเพราะว่า ตอนกายแท้ ตัวออสการ์ต้องเป็นหลอดส้มมันจะดีสุดนะครับตอนออก skill อ่ะ อันนี้ก็ใช้ skill ตีไปเลยครับ ดึงเกตออสการ์มาใช้ครับมันจะได้ง่ายครับ ดู damage ต้นๆเนี่ยก็จะ สู้แหวน8ไม่ได้จะรู้สึกนะในช่วง speed ต้นนะครับเหมือนจะสู้แหวน8ไม่ค่อยได้แต่พอกลางๆถึงปลายแล้วเนี่ยต้องมาดูกันอีกทีว่า เป็นยังไงครับ ถึงตรงนี้ปุ๊บ ตีปกติไปเลย1ทีครับ หลังจากการแท้ออกครบแล้วจะตีปกติตอนนี้1ทีก็พอครับ ทีเดียวพอแล้วก็ลำดับการเปิดแหวน8แหวน9ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมที่จะเล่นนะครับเป็นคือทีม mechanic ของจารย์อยู่แล้วปกติเลย แหวน8ไอแหวน9เสร็จเซนเตอร์เดี๋ยวก็ตีปกติออสการ์เสร็จก็ตีปกติเหมือนกันครับ อันนี้เก็บน้ำแข็งก็จะไวขึ้นนะครับดีขึ้น ยังไงยังไงต้องสีแดงอ่ะถ้าจะเอาให้เก็บน้ำแข็งได้แบบเกาะจอแม่นๆอ่ะ damage เริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็สังเกตว่าการเก็บน้ำแข็งเนี่ยจะเก็บได้เร็วกว่าการ เล่นแหวน8แหวน9นิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของจังหวะในการเล่นด้วยแหละนะมีผล ตอนนี้ของศัตรู30ชั้นของเพื่อนร่วมทีม22ชั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าสู่เย็นเยือกแล้วอ่ะ damage ตอนนั้นแหละบอกเลยว่าพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดนะช่วง damage พุ่งปี๊ด สังเกต damage นะครับว่าพอถึงช่วงปลายๆเนี่ยตัวที่ไม่ใช่แหวน8อะ damage มันแบบมันเริ่มทะยานครับ skill หนึ่งของตัวปิงตี้เริ่มแบบ damage มันเริ่มปี๊ดปราดปี๊ดปราดมากๆเลยครับถ้าไม่ใช่แหวน8นะ เห็นไหมสังเกตไหมครับว่า damage มันเริ่มแบบปี๊ดปราดการเก็บน้ำแข็งตอนนี้ก็ จริงๆก็ไม่ได้เร็วกว่ากันเยอะแยะมากนะครับอยู่ที่จังหวะของเพื่อนเล่นด้วยมันจะได้น้ำแข็งทั้งคู่แล้วก็เป็นเกาะจอแบบนี้อย่างที่บอกเพื่อนร่วมทีมมี40ฝั่งตรงข้ามมี40ปิงตี้จะนับ damage stack จากน้ำแข็งทั้งสนามนั่นแปลว่าฝั่งตรงข้ามมี5 4 5 20 200ฝั่งเรามี5ตัวเหมือนกันก็คือ400ครับคูณกับ last damage แล้วก็ทักษะที่1จะได้เป็น2เท่าด้วย MP7 ไปแล้วครับ MP7 ไปแล้ว นะครับ อันนี้อาจจะเหลื่อมๆนิดนึงกับตัวฝั่งแหวน8เพราะว่าอันนี้ปิงตี้อาอินมารอบนี้ก็คือตีระเบิด เมื่อกี้มันได้ประมาณพันนิดๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ damage ที่มาจากตัวปิงตี้ท้ายๆดูดิ damage พุ่งปีดครับ 30,000 ครับ อ่ะอันนี้คือ 30,000 20% นะครับ เห็นไหมครับว่าการที่ไม่เปิดแหวน8ปิงตี้กับทำ damage ได้ดีแบบดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยทฤษฎีกันนะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังแบบกุมขมับรับกุมมากๆนะแต่ทั้งนี้นั้นอาจารย์ได้ไปลองดูไส้นกไส้ในอะไรต่างๆมันมีหลายอย่างมากครับคือด้วยความที่เปิดแหวน8แหวน9เราต้องยอมรับว่าตัว status ของทีมมันขึ้นเยอะมากๆนะครับเช่นในตอนนี้เราใช้แหวนเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมสมมติเราเปิดแหวน8แหวน9เนี่ย crit damage เราโดดไป 17,000 18,000ครับจากปกติ crit damage ที่จะมีอยู่ 15,000นะครับถามว่ามันโดดเยอะไหมก็จะโดดเยอะถ้าเราทำหลอดอย่างเช่นจานเล่นปกติที่เล่นรอบแรกอ่ะจะทำหลอดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว damage crit damage ของจานเนี่ยมันจะโดดไปเกือบ 20,000ครับประมาณ 19,000นะครับประมาณ 19,000โดยประมาณ มันได้ตัว crit damage ที่สูง status ทุกอย่างเยอะขึ้นมาก speed ATK แต่ damage ที่ทำได้เนี่ยกลับเบาลงนะครับมัน drop เนื่องจากมันคล้ายๆกรณีกับแมว SP ครับแมว SP หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการเปิดแหวน8แหวน9เนี่ยมันมีข้อดีคือ stack status ที่ดีขึ้นแต่มันเก็บช้าลงมากๆครับเพราะว่าการให้หน้ากากที่ช้าถ้าไม่เป็นแหวน8ถ้าใครลองไปเล่นดูจริงๆจะรู้ว่ามันเก็บเร็วเก็บโคตรเร็วเลยนะครับเก็บเร็วมากๆเลยอะแบบแป๊บเดียวเก็บแบบเป็น100 200แต่พอเป็นแหวน8ก่อนจะให้หน้ากากครบทั้งทีมใช้เวลาเยอะมากๆถึงแม้ในปัจจุบันนี้จะมีกระดูกขานะครับที่ทำให้เราเนี่ยเก็บ stack เวลาที่หน้ากากเต็มทุกคนเนี่ยเร็วขึ้นทำให้เราได้ stack เป็นเท่าตัวจากปกตินะครับซึ่งมันเร็วขึ้นเยอะมากๆก็จริงคือเร็วจริงเลยอะดังนั้นปิงตี้ก็น่าจะมีกระดูกที่สัมพันธ์กับตัวละครของเขามานะครับโดยกระดูกที่มาในรอบนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเป็นกระดูกด้านแรงแต่ไม่ได้เป็นกระดูกด้าน mechanic ที่มีอยู่ในกิจกรรมปัจจุบันนี้มันเป็นแนวแบบตีแรงเยอะขึ้นตีแทรก turn ทำให้ตัวเอง ทำ damage เร็วขึ้นไวขึ้นนั่นคือข้อดีมากๆ แต่ในกรณีกับแหวน1แหวน4เนี่ยจารย์ว่ายังไงยังไงมันก็ยังดูเล่นได้ดีกว่าแหวน8หน่อยนะครับซึ่งเทียบ damage กับเมื่อกี้ที่เราตีได้ประมาณ 2-3 พันแล้วขึ้นเป็นประมาณหลักหมื่นหลักแสนอะมันก็ต่างเยอะนะ มันก็ diff เยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเรื่องของทักษะวิญญาณครับทักษะวิญญาณที่ใช้ร่วมกันก็จะมี2กับ3ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องดูอยู่แล้วนะครับส่วนทักษะทางด้านของแดนเหมันที่เป็นตัวเขตแดนเนี่ยอันนี้เนี่ยเปิดใช้งานเขตแดน damage ท้ายสุดของเราเพิ่มขึ้นอย่างถาวร 10% สูงสุดอยู่ที่ 50% ซึ่งอันนี้น่าจะเท่าเดิมกับตัวที่เป็นแหวน9ครับแหวน8แหวน9มีที่เป็นแดนเยือกแข็งนิรันดร์เนี่ยได้ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้น50ก็เท่ากับว่ามันได้เหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายแล้วก็ damage ท้ายสุดจะแรงเพิ่มขึ้นตามค่าหนาวเหน็บ1ชั้นเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก 125% นะครับ damage ท้ายสุด เมื่อใช้ skill มีโอกาส 20%ศัตรูจะติดหนาวเหน็บเพิ่มขึ้นอีกทำให้เก็บได้เร็ว ดังนั้นไม่มีเขตแดนเก็บน้ำแข็งช้านะครับ ดังนั้นควรเก็บน้ำแข็งไวๆอย่างมีเขตแดนเนี่ยเป็นผลดีที่สุด กับตัวธรรมดา อีกหนึ่งส่วนที่เป็นส่วนสำคัญคือทักษะวิญญาณที่1ครับ ทักษะนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับ หากเป้าหมายมีความเหน็บ ความหนาวเย็นหรือว่าน้ำแข็งอยู่เนี่ย แต่ละชั้นเพิ่ม damage ท้ายสุดจากทักษะนี้ 10% นะครับ ศัตรูจะมี 40 ชั้นนะครับในแต่ละตัวก็คือเป้าหมายนี่แหละ สูงสุดที่เราจะทำได้นะครับ นั่นคือ 20% ต่อ stack ดังนั้นศัตรูจะมีอยู่ 40 ชั้นเท่ากับว่าได้ 80% ไม่รวมกระดูกแขนที่ทำได้ 50 ชั้นนะครับ อันนี้ดีมากเลยกระดูกแขน แต่เสียดายใกล้ไปหน่อยครับ เปิดไม่ถึง แล้วก็ 100,000 ปีนะครับ เมื่อเป้าหมายเนี่ยมีความเหนียวเหน็บถึง 30 ชั้นขึ้นไป ผล damage ท้ายสุดของ skill นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ดังนั้น 40% มันจะกลาย 20% มันจะกระโดดกลายเป็น 40 ครับ 40 คูณกับ stack ศัตรูที่เก็บได้ 40 เท่ากับว่าได้ 800 4 4 16 นะครับ 1,600% damage ท้ายสุด นี่คือทักษะวิญญาณที่1ครับ แล้วก็ 1 ส่วนสำคัญคือ 25,000 กับ 50,000 ปี เขาบอกว่าทุกครั้งที่ใช้ทักษะนี้ อัตรา skill ทักษะจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือความสามารถจากทักษะนี้ที่เป็นผลของตัวพื้นฐานคือความแรงอ่ะเพิ่มขึ้น 40% ทุกครั้งที่ใช้ ทุกคนลองคิดดูว่าในการเล่นในแต่ละครั้งอ่ะเราใช้ทักษะกันไปตั้งเท่าไหร่ ยิ่งแรงเพิ่มขึ้นสังเกตว่าตอน late ท้ายๆ damage มันพุ่ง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 ขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งมีแหวนตัวซาลาเปาอยู่ ยิ่งมีแขนเซียวๆอยู่ damage มันจะยิ่งพุ่งปิด และยิ่งคนที่มี damage ของเยอะ damage มันจะมีความ diff ที่แบบเอ้ยเห็นความต่างเยอะมาก มันกลับกลายเป็นความต่างที่เราจะต้องแปลกใจว่าเอ้ยปกติเปิดแหวน8แหวน9เนี่ยจะไม่แรงเพราะว่าจิตไม่หกหรือว่าเงื่อนไขแหวน8แหวน9ไม่ครบ แต่ของจานเนี่ยมันเปิดเงื่อนไขครบถ้วนหมดเลยนะครับ แต่ว่าการเล่นแหวน1-4กลับแรงกว่า ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงประมาณ 20-30% ที่มันแรงกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีของที่เป็นของเพิ่ม stack หรือว่าเพิ่ม mechanic การเล่นในส่วนที่ทำให้เรามี stack ที่มันเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ากระดูกชิ้นใหม่ที่เป็นชิ้นฟิวชั่นอ่ะเหมือนจะ เป็น ชิ้นที่เพิ่มความแรงแต่ไม่ค่อยมี stack เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นมันจะไม่ค่อย diff เล่น 1-4 กับ 8 ก็คง เป็นภาพแบบในกรณีเดียวกัน แต่ในกรณีที่เป็นแหวน8ที่จางเคยอ่านให้ฟังเลยครับ มันก็มีความแรงของมันอยู่นะครับ damage ท้ายสุดในตอนท้ายเพิ่มขึ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยแหวน9เนี่ยเป็นแหวนที่เอาไว้ระเบิดแบบระเบิดตุ้มช่วงท้ายมากๆเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การเล่นของแต่ละคนเล่นแหวน8แหวน9อาจจะแรงกว่าแหวนธรรมดาก็ได้ มันมีผลปัจจัยจากเรื่องกระดูกภายในที่มีโอกาส 40% damage แรงขึ้นอีก ซึ่งบางทีตีบางทีก็ diff สูงกันมากเลยบางทีตีก็แบบใกล้ๆกันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ก็แนะนำถ้าจิตขั้น6ขึ้นไปเปิด8เล่นไปเถอะครับ ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรก็คงประมาณนี้สำหรับตัวความคิดทฤษฎีที่อาจารย์เราดูได้นะครับน่าจะเป็นค่า diff ของทักษะที่1ที่ช่วยให้เขาเนี่ยแรงขึ้นส่วนทักษะที่4ก็น่าจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากถ้าเงื่อนไขการเปิดทั้ง8ทั้ง9พลังตื่นเราเปิดหมดนะครับเนี่ยนี่ก็ได้ 50% เหมือนกัน นะก็อย่างที่บอกครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่เล่นว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวจารย์ <laughs> ก็แปลกใจขึ้นมาเหมือนกันเกาหัวเลยโอ้ยแผน8แผน9ที่บากกว่าเฉย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพูดคุยนะครับเรื่องของตัวน้องปิงตี้การเล่นแบบแหวน8แหวน9เล่นแบบแหวน1ถึง4ธรรมดาทั่วไป นะก็ยังเห็นได้ว่าลองไปเล่นดูแล้วภาพมันก็ชัดมากๆเลยนะว่า damage มันดู diff มากๆเพราะว่าพอ stack มันมีขีดจำกัดอย่างการเล่นตัวแหวน8 stack มันมีตัน20ชั้นก็ตันแค่20แต่พอแบบ skill 1เขาไม่ได้เขียนระบุว่ามันไม่ตันอ่ะดังนั้นการใช้ทักษะที่1มันจะแรงไปเรื่อยๆแรงไปเรื่อยๆมันเป็นตัวคูณแรกที่แรงและทำให้ตัวคูณท้ายมันสบาย เท่าที่จารย์คิดว่าไว้ว่านะคงเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกูรักแค่ฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง WineNight Gamer มีคำถามอะไรยังไงก็รอคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมบวกเติมไวเติมดีไม่มี refund กันไว้ด้วยเติมแล้วอย่าลืมกดโค้ด WK02 จากช่อง WineNight Gamer บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆครับ